อภัย เพราะบาปที่ทำมากล้นจนหมดอาลัย แต่กระนั้นข้ามีความไว้ใจ ในองค์ทรงชัยทรงพระนามว่าบิดา เข้า มากราบวิงวอนพระองค์ ขอทรงเมตตา เมตตา เมตตา ในพระเมตตาข้าขอทรงโปรด อภัยบาปโทษที่ผิดแล้วมา อาญาที่มีมากเกินทนไหว ใช้กรรมโทษทันสำนึกตนพึ่งพระองค์
ให้เราภาวนา นักบุญทั้งหลายของพระเจ้าโปรดมาช่วยเขา ทูตสวรรค์ทั้งหลายของพระเจ้า เชิญรีบออกมาต้อนรับเขา มารับวิญญาณของเขา นำเขาไปถวายเฉพาะพระพักตร์พระผู้สูงสุด ขอพระคริสตเจ้าผู้ได้ทรงเรียกท่าน ทรงต้อนรับท่าน ขอให้ทูตสวรรค์นำท่านไปสู่อ้อมอกของอับราฮัม มารับวิญญาณของเขา นำเขาไปถวายเฉพาะพระผู้สูงสุด
โปรดให้เขาได้พักผ่อนตลอดนิรันดรเถิดพระเจ้าข้าขอให้เขาได้เห็นแสงสว่างตลอดกาล
นำเขาไปถวายเฉพาะพระพักตร์พระผู้สูงสุด ข้าแต่พระบิดาผู้ทรงพระทัยเมตตายิ่ง ขอพวกลูกขอมอบดวงวิญญาณของโนเมตุสสุเมธวิจิตรพรพี่น้องของข้าพเจ้าทั้งหลายไว้ในพระหัตถ์ของพระองค์ ข้าพเจ้าทั้งหลายหวังอย่างแน่นอนว่าเขาจะกลับคืนชีพพร้อมกับพระคริสตเจ้าในวันสิ้นพิภพ เช่นเดียวกับผู้ล่วงลับในพระคริสตเจ้าทุกคน ข้าพเจ้าทั้งหลายขอขอบพระคุณพระองค์ที่ได้โปรดประทานพระคุณต่างๆแก่ข้ารับใช้ผู้นี้ เมื่อเขายังมีชีวิตอยู่ ข้าพเจ้าทั้งหลายถือว่าพระคุณเหล่านั้นเป็นเครื่องหมายแสดงพระทัยดีของพระองค์ และหมายถึงสหพันธ์อันประเสริฐกับบรรดานักบุญในองค์พระคริสตเจ้า ฉะนั้นขอได้ทรงพระกรุณาสดับฟังข้าพเจ้าทั้งหลายวิงวอน โปรดให้ประตูสวรรค์เปิดรับข้ารับใช้ผู้นี้ และให้ข้าพเจ้าทั้งหลาย ซึ่งยังคงอยู่ในโลกได้ปลอบใจเตือนความเชื่อของกันและกัน จนกว่าจะไปรับเสด็จพระคริสตเจ้า แล้วจะได้อยู่กับพระองค์และกับเพื่อนผู้นี้ตลอดไปด้วยเถิด ทั้งนี้ขอพึ่งพระบารมีพระคริสตเจ้าของข้าพเจ้าทั้งหลาย อาเมน ต่อจากนี้นะครับก็ญาติพี่น้องอยากจะบันทึกภาพก็เชิญได้เลยนะครับ ต่อจากนี้เราจะเคลื่อนร่างนะครับของคุณลุงสุเมธนะครับไปที่รถแล้วก็เราจะเดินทางไปที่สุสานนิคม 16